ในช่วงนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปฟังเทปสัมภาษณ์คุณสุวัตน์แก้วสุขเอกอัครราชทูตณกรุงมัสกัตเรื่องโอกาสทางการค้าการลงทุนของไทยในประเทศโอมาน เสียงสัมภาษณ์โดยคุณทรงพลชูเวศนะคะได้พูดคุยกันไว้เดี๋ยวไปฟัง
ค่ะ
เสียงสัมภาษณ์นี้ก่อนที่จะกลับมาคุยกันในประเด็นอื่นๆกันต่อค่ะ
ท่านผู้ฟังครับช่วงนี้เรามาพูดคุยกันครับเรื่องของโอกาสทางการค้าการลงทุนของไทยในประเทศโอมานถ้าพูดถึงประเทศโอมานหลายท่านอาจจะยังไม่รู้จักครับว่าประเทศนี้มีบทบาทอย่างไรในเวทีระหว่างประเทศและมีความสัมพันธ์ทางการทูตกับไทยอย่างไรระหว่างไทยกับโอมานครับวันนี้เรามาพูดคุยในประเด็นนี้กันครับกับท่านสุวัตน์แก้วสุขเอกอัครราชทูตณกรุงมัสกัตตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีปีใหม่ครับคุณทรงพล
ครับท่านครับหลายท่านอาจจะยังไม่คุ้นเคยกับประเทศโอมานมากนักนะครับท่านทูตช่วยเล่าข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับประเทศโอมานให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังหน่อยครับ
ครับ ขอบคุณครับ ประเทศโอมาน หรือรัฐสุลต่านโอมานนะครับ เป็นประเทศ ในภูมิภาคตะวันออกกลาง เขามีที่ตั้งอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของคาบสมุทรอาระเบียนะครับ ปัจจุบันก็มีประชากรเนี่ยประมาณ 4.5 ล้านคนในจำนวน 4.5 ล้านคนเนี่ย 2.5 ล้านคนเนี่ยเป็นคนสัญชาติโอมานแท้ๆนอกจากนั้นเนี่ยก็จะเป็น คนต่างชาตินะครับที่เข้าไปพำนักอาศัยแล้วก็ทำงานอยู่ในประเทศโอมาน คนโอมานเนี่ย ถือว่าเป็น ประชากรที่มีรายได้เฉลี่ยค่อนข้างสูงนะครับสูงกว่าประเทศไทยมาก
ครับ
อย่างน้อยๆก็ ประมาณ 15,000 เหรียญสหรัฐต่อคน นะครับเขาเป็นประเทศที่ผลิตน้ำมันกับก๊าซธรรมชาติเนี่ยเป็นหลัก เรียกว่ารายได้ประมาณ 70% เนี่ยก็มาจากน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ นะครับส่วนสินค้าต่างๆเนี่ยนะครับ โอมานเนี่ยเป็นประเทศที่นำเข้าสินค้า แทบจะทุกประเภทนะครับจากต่างประเทศ นะครับอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่า โอมานเนี่ยถือเป็น รัฐสวัสดิการนะครับ
ครับ
ที่รัฐบาลเนี่ยต้องดูแลประชาชนในเกือบทุกด้านนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นข้อมูลในเบื้องต้นนะครับของรัฐสุลต่านโอมานครับ
ครับแล้วเรื่องของบทบาทในเวทีระหว่างประเทศล่ะครับโอมานมีบทบาทยังไงครับ
คือโอมานเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นจุดเด่นประการหนึ่งของโอมานเลยนะครับโอมานดำเนินนโยบายทางการทูตเนี่ยที่เป็นตัวของตัวเองมากคือ เดินนโยบายสายกลางนะครับเป็นมิตรกับทุกประเทศ โอมานเนี่ย จะไม่มีนโยบายที่จะเข้าไป วิพากษ์วิจารณ์หรือแทรกแซงกิจการ ภายในของต่างชาติเลยนะครับอย่างเช่นความสัมพันธ์กับประเทศไทยเนี่ยซึ่งผมก็ต้องเรียนว่าเรามีความสัมพันธ์ทางการทูตกันมาเนี่ยก็ 41 ปีแล้วนะครับ
ครับ
โอมานถือเป็นมิตรประเทศ ที่สนับสนุนประเทศไทยมากนะครับในเวทีระหว่างประเทศผมยกตัวอย่างเช่น โอมานเนี่ยก็สนับสนุนท่าทีของประเทศไทยต่อ นโยบายในการแก้ไขปัญหา จากจังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทยเนี่ยมาโดยตลอดนะครับก็เรียกว่าเราต่างฝ่ายต่างก็สนับสนุนซึ่งกันและกันในเวที ระหว่างประเทศเสมอครับ
ครับ แล้วพูดถึงบทบาททางเศรษฐกิจระหว่างโอมานกับไทยล่ะครับที่เราจะไปเปิดตลาดใหม่ในบ้านเขาได้ไหมแล้วก็เราจะพึ่งพาอาศัยกันยังไงครับเรื่องของเศรษฐกิจระหว่างไทยกับโอมานครับท่านครับ
ตรงนี้เนี่ยนะครับต้องขอย้ำเลยว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากแล้วก็ ค่อนข้างโดดเด่นในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับ คือความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจการค้าแล้วก็การลงทุนของไทยกับโอมานเนี่ย ระยะหลังเนี่ยโดดเด่นขึ้นมากเรียกว่ามีอนาคตทีเดียวนะครับ
ครับ
ผมยกตัวอย่างนะครับว่าถ้าเรามองเนี่ยตัวเลขนะครับตัวเลขทางการค้าเนี่ย ในปี 2563 เนี่ย ซึ่งตอนนั้นเป็นปีที่มี โรคระบาดไวรัสโควิด -19 เนี่ยระบาดค่อนข้างหนัก การค้าระหว่างไทยกับโอมานเนี่ยไม่ได้ตกเลยนะครับก็ทรงตัวอยู่ที่ประมาณ 30,000 ล้านบาท
ครับ
นี่พอมาดูปีที่แล้วนะครับปี 2564 เรามีตัวเลขที่รวบรวมไว้ 11 เดือนแรกเนี่ยถึงเดือนพฤศจิกายนเนี่ย จากมูลค่าการค้าขายเนี่ยไทยโอมานเนี่ยที่เคยมี 30,000 ล้านบาทเนี่ยตอนนี้เนี่ยเกิน 50,000 ล้านบาทนะครับ
ครับ
เรียกว่ามูลค่าเนี่ยเพิ่มขึ้น เกือบเท่าตัวนะครับ ตัวเลขตรงนี้เนี่ยนะครับเรื่องการค้าเนี่ยมันเป็น ข้อมูลในเชิงประจักษ์เลยที่สามารถยืนยันได้ชัดเลยครับว่าโอมานเนี่ยเป็นตลาดใหม่ที่มีศักยภาพมากนะครับสำหรับสินค้าไทย แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ โอมานเองเนี่ย ระยะหลังเนี่ยเริ่มกลายเป็นแหล่งวัตถุดิบที่สำคัญ ของอุตสาหกรรมการผลิตนะครับของธุรกิจ หลายด้านในประเทศไทยนะครับ
ครับนี่คือจุดเด่นแล้วก็จุดแข็งที่น่าสนใจนะฮะสำหรับตลาดใหม่ทางเศรษฐกิจระหว่างไทยกับโอมานนะครับแล้ว เรื่องของนอกจากศักยภาพการค้าการลงทุนแล้วครับท่านครับปัญหาและอุปสรรคที่นักธุรกิจไทยต้องเจอเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
คือเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็ อยากเรียนว่าจริงๆเนี่ยปัญหาเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่ที่เรามีการระบาดของโควิดเนี่ย
ครับ
ปัญหาก็ซับซ้อนนะครับบางอย่างก็เรียกว่ายากที่จะแก้ ปัญหาที่อยากจะพูดเนี่ยเราอยากจะพูดในประเด็นที่เราสามารถแก้ไขได้นะครับปรับปรุงได้เนี่ยคือวันนี้เนี่ย ถามว่าคนไทยกับคนโอมานเนี่ย รู้จักกันมากน้อยแค่ไหนเนี่ยต้องบอกว่าน้อยนะครับ คือคนโอมานถ้าเขามองประเทศไทยเนี่ย วันนี้เขามองประเทศไทยในฐานะที่เป็นประเทศที่มีการมีสำคัญในเรื่องของการท่องเที่ยว
ครับ
คนโอมานชอบไปเที่ยวเมืองไทยมากนะครับ รู้จักประเทศไทยว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามนะครับ มีโรงพยาบาลที่เขาเดินทางไปรักษาไปตรวจสุขภาพกันเป็นประจำนะครับ ในช่วงก่อนที่จะเกิดการระบาดของโควิดเนี่ย คนโอมานเนี่ย ประมาณแสนคนนะครับ แต่ละปีเนี่ยก็เดินทางไปท่องเที่ยวในประเทศไทยไปรักษาพยาบาลในประเทศไทย เขารู้จักเมืองไทยในแง่นี้ แต่เขายังไม่รู้จักว่าเมืองไทยนั้นเนี่ยเรามีศักยภาพในทางเศรษฐกิจนี่หลายด้าน เรามีภาคการผลิตที่หลากหลาย เรียกว่าเป็นระบบเศรษฐกิจที่ diversify ที่สุดของ Southeast Asia นะครับของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตรงนี้นี่คนโอมานก็ยังรู้ไม่มากนักนะครับ เพราะฉะนั้นในปัญหาที่เราพบเนี่ยก็คือว่า คนไทยก็รู้จักโอมานน้อย
ครับ
คนโอมานก็ยังรู้จักเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยไม่มาก
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยอุปสรรคก็คือเรื่องนี้แหละครับ เราจึงจำเป็นต้อง ประชาสัมพันธ์นะครับทำให้คนของคนไทยและคนโอมานเนี่ยได้มารู้จักคุ้นเคยกัน พูดคุยกัน เจรจาทางธุรกิจกันนะครับ เพื่อที่ว่า เราจะได้แสวงหาลู่ทางที่จะร่วมมือกันต่อไปในอนาคตครับ
ครับบทบาทของภาครัฐแล้วก็สถานเอกอัครราชทูตในการสนับสนุนผู้ประกอบการไทยล่ะครับว่าเราได้ดำเนินการยังไงบ้างครับท่านฮะ
เราพยายามทำเมื่อโอกาสเนี่ยเปิดให้เราทำนะครับ ในช่วงที่เกิดการระบาดของโควิดเนี่ยก็ต้องยอมรับต้องทำใจนะครับ เพราะว่า มาตรการการควบคุมป้องกันโรคระบาดเนี่ยบางครั้งเขาก็ห้ามไม่ให้ทำนู่นไม่ให้รวมตัวหยุดธุรกิจบ้างอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งโลกนะครับ แต่ทันทีที่ โอกาสเปิด อย่างเช่นในปัจจุบันเนี่ยนะครับ โอมานเป็นประเทศที่เขาควบคุมปัญหาโควิดได้ค่อนข้างดีนะครับ เรียกว่าอยู่ในกลุ่มที่ดีที่สุดในโลกประเทศหนึ่ง เขาก็เปิดธุรกิจเปิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยอย่างเต็มที่ สถานทูตไทยเราก็ใช้โอกาสนี้แหละครับอย่างช่วงเมื่อช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ประสานงานกับ สำนักงานการค้านะครับสำนักงานพาณิชย์ที่ดูไบนะครับ เพื่อนำ ภาคเอกชนนะครับนำบริษัท ของไทยที่สำคัญ แล้วก็นำนักธุรกิจที่อยู่ในกลุ่ม SME ของไทยเนี่ยหลากหลายนะครับ เราคัดเลือก บริษัทที่ผลิตสินค้าที่ค่อนข้างมีความโดดเด่นเนี่ยเดินทางเข้ามาสำรวจตลาดนะครับสำรวจราคาเข้ามาพบปะกับผู้ประกอบการของโอมานนะครับ บางทีเราก็จัดอยู่ในเมืองหลวงในกรุงมัสกัตนะครับ
ครับ
ในบางทีเราก็พาออกไปต่างจังหวัดด้วยนะครับ อย่างเช่นในกรณีของ SME เนี่ย SME ของไทยเราเนี่ยเราต้อง ต้องพยายามแข่งขันเนี่ยต้องพยายามหา ยุทธวิธีใหม่ๆเนี่ยตลอดเวลาเพื่อที่จะนำ SME ของไทยเนี่ยเข้าไปสู่ตลาดในท้องถิ่นของโอมาน ซึ่งผมก็ลองดูนะครับ เราก็ลองจัดโครงการพาเขาลงไปทางภาคใต้เลย ทางภาคใต้ของโอมานนี่มีเมืองที่เรียกว่าเมืองซาลาล่านะครับเป็นเมืองใหญ่อันดับ2ของประเทศโอมาน
ครับ
มีพรมแดนติดกับเยเมน เขาเป็นเมืองท่าเรือที่มีการ ขนส่งสินค้าคอนเทนเนอร์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับของประเทศ แล้วก็มีเส้นทางการค้าที่เชื่อมไปถึงภาคตะวันออกของ แอฟริกานะครับ เข้าไปในเยเมน เข้าไปในทะเลแดง แล้วก็ส่งเข้าไปถึงเมดิเตอร์เรเนียนได้ เราก็พาผู้ประกอบการ ของไทยเข้าไป นัดให้เขาเข้าไปพบนะครับกับสภาหอการค้าและอุตสาหกรรมของ เมืองท้องถิ่นทางใต้นะครับ เชิญผู้ประกอบการของโอมานมาพบกัน พูดคุยกัน ในเบื้องต้นนี่เราเพียงแค่ ให้เขารู้จักกันเท่านั้นแหละครับ
ครับ
พูดคุยกันแล้วก็แสดงสินค้า เอาสินค้าให้เขาดู ให้เขาทดลองใช้นะครับ ซึ่งผลจากที่เราพาคณะเข้าไปเนี่ยครับประมาณ2วันเนี่ยก็ได้ผลค่อนข้างน่าพอใจนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วคนโอมานก็ชอบสินค้าไทยนะครับ นิยมคือเชื่อถือในคุณภาพของสินค้าไทย หลายคนไม่รู้จักไม่เคยเห็นนะครับ อย่างเช่น สินค้าที่เป็นประเภท ความงามนะครับ พวกคอสเมติกเครื่องสำอางเนี่ยก็ปรากฏว่าได้รับความนิยมค่อนข้างมากนะครับ อันนี้เป็นการเริ่มต้นที่เราพยายามจะส่งเสริมผู้ประกอบการของไทยเนี่ยให้เข้ามาที่โอมาน
ครับ
วัตถุประสงค์ก็คือเข้ามารู้จักนะครับ เข้ามาคุ้นเคย เข้ามาดูตลาดว่าเขาคิดยังไง วัฒนธรรมเป็นยังไงนะครับ สินค้าตัวไหนบ้างที่มีศักยภาพ ตรงนี้เราก็จะเป็นโครงการที่จะพยายามดำเนินการอย่างต่อเนื่องในอนาคตครับ
ครับพูดถึงกระแสความนิยมไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยวัฒนธรรมไทยการท่องเที่ยวสุขภาพความงามอะไรต่างๆตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับมีบทบาทมากน้อยยังไงไหมครับในโอมานครับ
มีมากครับไอ้เรื่องกระแสความนิยมไทยเนี่ยตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าต้องขอบคุณ คนไทยนะครับในตั้งแต่หลายรุ่นแล้วนะครับที่ช่วยกันสะสมไอ้กระแสความนิยมไทยซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นพลังทางเศรษฐกิจที่สำคัญเลยนะครับ ความนิยมไทยหรือซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมันเป็นต้นทุนที่เราเองไม่ต้องไปดิ้นรนแสวงหาที่ไหนเลยนะครับ ในเอเชียเนี่ยนะครับถ้าเราพูดถึงประเทศไทยเนี่ย ผมยืนยันได้เลยว่า ประเทศไทยเราอยู่ในแถวหน้ามากนะครับในตะวันออกกลางเนี่ยทุกคนชอบประเทศไทย
ครับ
อยากไปประเทศไทย เชื่อมั่นประเทศไทย ตรงนี้มันเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากนะครับในการที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจการลงทุนการทำการค้า ผมอยากยกตัวอย่าง ความคิดง่ายๆนะครับเช่น คนโอมานเนี่ย ชอบไปเที่ยวเมืองไทย ชอบพักโรงแรมไทยซึ่งนะครับราคาไม่แพงนะครับมีบริการเนี่ยดีนะครับ พอเขาชอบโรงแรมไทยเขาก็อยากให้เราเนี่ยนะผู้ประกอบการไทยไปเปิดโรงแรมไทยอยู่ที่โอมาน คนโอมานชอบไปโรงพยาบาลในเมืองไทยเพราะว่าบริการสุขภาพนี่ดีนะครับหมอมีให้การดูแลอย่างดีเขาก็อยากให้เราไปเปิดโรงพยาบาลที่โอมาน นะคนโอมานชอบทานอาหารไทยเขาก็อยากให้เราไปเปิดร้านอาหารไทยที่โอมาน ตรงนี้เนี่ยนะครับถ้ามองอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันคือต้นทุนที่เรามีอยู่แล้วนะครับเราสามารถที่จะ หา partner ที่เป็นชาวโอมานเนี่ยไม่ยากนะครับเมื่อเราเข้าไปเราพูดคุยกันเนี่ย มันก็จะนำมาซึ่ง การลงทุนร่วมกันนะครับเงินลงทุนก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับตรงนี้แหละครับที่ความกระแสความนิยมไทยเนี่ยทำให้ประเทศไทยค่อนข้างได้เปรียบนะครับในภูมิภาคตะวันออกกลางแล้วสถานทูตไทยเราก็จะพยายามใช้โอกาสอันนี้นะครับส่งเสริมแล้วก็เชิญชวนผู้ประกอบการไทยนะครับที่อยากจะเข้ามาลงทุนในภูมิภาคตะวันออกกลางอยากจะรู้จักโอมานก็ต้องเดินทางเข้ามานะครับมาสัมผัสบรรยากาศจริงๆในด้านการค้าและการลงทุนนะครับส่วนสถานทูตเนี่ยเราก็พร้อมที่จะเป็นตัวกลาง พร้อมที่จะให้ข้อมูลพร้อมที่จะพูดคุยนะครับโดยเฉพาะในข้อมูลเชิงลึกต่างๆเนี่ยคิดว่าเราก็มีความพร้อมที่จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการของไทยครับ
ครับนี่คือบทบาทของภาครัฐแล้วก็สถานเอกอัครราชทูตนะครับในการสนับสนุนผู้ประกอบการไทยและก็โอกาสทางการค้าการลงทุนของไทยในประเทศโอมานครับวันนี้ทางรายการครับขอบคุณท่านสุวัตน์แก้วสุขเอกอัครราชทูตณกรุงมัสกัตที่มาพูดคุยกันครับวันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
และนั่นคือบทสัมภาษณ์นะคะจากคุณสุวัตน์แก้วสุขเอกอัครราชทูตณกรุงมัสกัตเรื่องโอกาสทางการค้าการลงทุนของไทยในประเทศโอมานนะคะคุณสมพรชูเวศก็ได้สัมภาษณ์กันเอาไว้นะคะเอาละค่ะมาดูเรื่องราวของเรากันต่อนะคะยังอยู่ที่เรื่องโควิดกันอีกสักนิดหนึ่ง
ค่ะ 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 ค่ะ
คือเมื่อวานนี้ก็มีข่าวในโซเชียลมีเดียนะคะที่เปิดเผยเป็นภาพแชทประกาศตามหาเด็ก entertain หรือเด็กเอ็นเนี่ยที่เขาเรียกกันนะคะ
อืม ค่ะ
ที่ติดเชื้อโควิด -19 ด้วยนะก็คาดการณ์ว่าลูกค้าอาจจะต้องการติดเชื้อโควิด
ค่ะ หาทำไมคะ
-19 เพื่อไปเอาประกันไง
โอ
เบิกประกันเจอจ่ายจบอะไรแบบนี้นะคะ
้ มันจะไม่จบนะคะ <chuckles>
ใช่นะคะซึ่ง คุณหมอโอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคก็ออกมาบอกว่าบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องที่ได้ไม่คุ้มเสียนะ
อืม
ได้ประกันมาแต่อาจจะเสียชีวิตก็ได้อันนี้
นั่นน่ะสิ
ดิฉันพูดเพราะว่าร้ายแรงที่สุดเนี่ยโควิด
ค่ะ
-19 มันทำให้เราเสียชีวิตได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่รู้หรอกว่าถ้าเราติดแล้วอ่ะ
อืม
อาการของเราอ่ะมันจะออกมากน้อยขนาดไหน
ใช
นะคะเพราะฉะนั้นมันคงได้ไม่คุ้มเสียหรอกได้ไม่คุ้มเสียยังไงบ้างอย่างเช่นคุณหมอสิ่งที่คุณหมอบอกก็คือว่าการเอาเชื้อเข้าไปในร่างกายอ่ะการติดเชื้อโควิด
่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
-19 มันมีอาการรุนแรงได้หลายระดับนะคะตั้งแต่อาการทั่วไปอย่างเช่นอาการระบบทางเดินหายใจมีไข้ไอหายใจถี่หายใจลำบากใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
ในรายที่มันรุนแรงมากๆเนี่ยภาวะแทรกซ้อนก็อาจจะมาถึงได้
ค่ะ
ปอดบวม
อืม
ปอดอักเสบไตวายรุนแรงได้ถึงขั้นเสียชีวิตอย่างที่บอกโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงอย่างผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคประจำตัว
ค่ะ ค่ะ นั่นน่ะสิค่ะ
นะคะนะแล้วบอกว่าในบางรายเนี่ยผู้ป่วยโควิด -19 ที่หายดีไม่มีเชื้อไวรัสในร่างกายแล้วแต่อาจจะเจอกับภาวะลองโควิด
น่ะยังหลงเหลืออยู่นะ
ก็คือ อาการของโควิด
อืม
-19 ยังหลงเหลืออยู่นะคะซึ่งเกิดขึ้นได้ในช่วง
ค่ะ
1-3 เดือนแรกมันก็จะมีลักษณะแบบนี้อาการของการที่แบบว่าเหนื่อยง่ายใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
นะมีอาการแบบทางระบบทางเดินหายใจอะไรแบบนี้มันไม่คุ้มนะถ้าจะต้องเป็นนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนผู้ป่วยกลุ่มรุนแรงอาจส่งผลต่อเนื่องยาวนาน 3-6 เดือนกว่าที่ร่างกายจะกลับมาเป็นปกติเพราะว่ามีปัจจัยเรื่องความเครียด
ค่ะ
สะสมมาตั้งแต่ช่วงที่ป่วยซึ่งก็จะแสดงออกได้ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจสำหรับอาการทางกายก็คือไอ
ค่ะ อืม
มีไข้ปวดศีรษะการรับรู้กลิ่นรสชาติลดลงเจ็บหน้าอกหายใจไม่อิ่มน่ะไม่เต็มที่
ค่ะ อืม อืม
เหนื่อยล้าปวดข้อหรือกล้ามเนื้อท้องเสียอันเนื่องมาจากภูมิคุ้มกันของร่างกายลดลงนี่คือกลุ่มที่รุนแรงและส่งผลต่อนะคือลองโควิดนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนอาการทางใจอะไรอ่ะวิตกกังวล
อา
สมาธิสั้นลงซึมเศร้าอาจจะเจอเข้าไปด้วยเพราะฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องไปพบแพทย์เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงและรักษาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่คุ้มเลยกับการที่จะไปเอาเจอจ่ายจบแล้วสุดท้ายแล้ว
มันไม่จบ
เราอาจจะต้องอยู่กับภาวะของโควิด -19 เนี่ยไปอีกครึ่งปีอย่างเงี้ยถามว่ามันคุ้มไหมไม่คุ้มคุณใช้ชีวิตลำบากนะตอนนั้นนะที่คุณได้มาสมมติได้หลักแสนหลักล้านอะไรก็แล้วแต่นะมันไม่ถึงล้านมั้ง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ไม่ถึงเป็นหลักแสน
ไม่ถึงค่ะ
หลักแสนเนี่ยโอ้โหมันจะคุ้มกับการรักษาตัวในระยะยาวไหมอันนี้ให้ลองคิด
ใช
นะคะว่าการได้เงินมาแทนที่เงินนั้นจะได้มาแล้วเอาไปใช้จ่ายนู่นนี่นั่นใช่ไหมเพื่อความสุขของตัวเองมันจะไม่ใช่นะ
่ ค่ะ มันจะไปรักษาตัวอีกนะ
รักษาตัวแล้วไม่รู้ว่าจะหายเมื่อไหร่เพราะเราไม่รู้ว่าแต่ละคนมีภูมิต้านทานมากน้อยขนาดไหน
ใช่เราก็ไม่รู้ว่าหายแล้วปกติไหมจะกลับมาปกติไหม
และ ใช่แล้วอย่างคนที่เนี่ยประกาศตามหาก็ไม่รู้ได้รับวัคซีนหรือยังหรือยังไม่ได้รับหรือยังไง
<chuckles> นั่นน่ะสิ
ยิ่งถ้าไม่ได้รับวัคซีนอ่ะความเสี่ยงคุณก็เยอะเข้าไปอีกนะ
น่า
หรือแม้แต่ได้รับวัคซีนก็ไม่ใช่ว่าคุณจะไม่มีความเสี่ยงคุณมีความเสี่ยงเหมือนกันเพราะอย่างที่บอกค่ะมันป้องกันความรุนแรงถูกไหมแต่มันไม่ได้ป้องกันว่าจะไม่ติดอ่ะคุณติดปุ๊บ
ค่ะ
มันอาจจะไม่รุนแรงมากแต่ถ้าสมมติอ่ะไม่รุนแรงแต่คุณก็มีโอกาสที่จะเป็นภาวะลองโควิดได้เหมือนกันไง
ใช่ค่ะ
หรือคุณอาจจะมีภาวะแบบเรื่องทางจิตเข้ามาก็ได้ใครจะไปรู้ถึงเวลาตอนนั้นอาจจะจิตใจไม่เข้มแข็งพอก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอะไรมันเกิดขึ้นได้หมดเลยอ่ะเพราะฉะนั้นอย่าไปทำแบบนี้เลยนะคะมันไม่คุ้มกันมันคือสุขภาพของเรานะมันคือชีวิตเรานะ
ใช่ ค่ะ จริงค่ะ ค่ะ
จะเอาชีวิตไปเสี่ยงกับการติดเชื้อทำไมอ่ะ
ไม่
หรือมองว่า อ๋อก็ไอเชื้อตัวใหม่โอมิครอนมันไม่ได้รุนแรงไงโอ้โห
แต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะติดโอมิครอนล่ะคะ
<laughs> นั่นน่ะสิ
เราอาจจะไปติดเดลต้าเอา
นั่นน่ะสิ
อะไรก็ได
เราจะเลือกได้ไหมอะว่าเราจะเลือกสายพันธุ์ไหนในการเข้าร่างกายมันทำไม่ได้ไง
้นะคะ ใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเลยอย่าเลยนะคะใครที่กำลังคิดอยู่อย่าไปทำเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นยังคงต้องย้ำเนาะเรื่องมาตรการป้องกันตัวเองขั้นสูงสุดใส่หน้ากากอนามัยหน้ากากผ้านะสองอย่างรวมกันก็ได้ตลอดเวลานะคะ
ค่ะ ค่ะ
หมั่นล้างมือด้วยสบู่เจลแอลกอฮอล์ทั้งหลายเว้นระยะห่างไม่ไปสถานที่เสี่ยงถ้าไปก็ต้องกลับมาตรวจ ATK ต้องรับผิดชอบต่อสังคมนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็ถ้าอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะสายด่วนกรมควบคุมโรคเขาให้บริการอยู่แล้ว1422นะคะ
ค่ะอันนี้ราคานอกจากที่เราจะเลือกไม่ได้แล้วนะคะว่าจะติดสายพันธุ์อะไรเตือนนะคะนอกจากจะติดโควิดแล้วเนี่ยอาจจะยังติดคุกด้วยนะ
ค่ะ <laughs>
เพราะว่าทางด้านคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยค่ะเขาสั่งทีมกฎหมายตรวจสอบแล้วนะทางด้านคุณสุทธิพลทวีชัยการค่ะเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยนะคะหรือว่าคปภ.ท่านบอกว่าถ้าเกิดว่าการตั้งใจที่จะติดเชื้อเนี่ยเพื่อที่จะหวังเรียกร้องเอาเงินประกันภัยนะคะเป็นการกระทำที่อาจจะเป็นการเข้าข่ายการฉ้อฉลประกันภัยนะคะและอาจจะเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องด้วยโดยสำนักงานคปภ.ค่ะเขาได้มีการส่งทีมสายกฎหมายแล้วก็คดีเข้าตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วนะคะแล้วก็พบตัวผู้โพสต์ข้อความดังกล่าวแล้วด้วยนะซึ่งจากการตรวจสอบค่ะพบว่าผู้โพสต์ข้อความดังกล่าวเนี่ยได้มีการทำประกันภัยโควิดกับบริษัทแห่งหนึ่งด้วย
อืม อืม ใช่ ค่ะ
ทั้งนี้เนี่ยเขาก็ได้มีการเร่งตรวจสอบต่อไปแล้วนะคะยังไงก็ตามเหตุนี้นะถือเป็นการซ้ำเติมสถานการณ์ในปัจจุบันนะคุณผู้ฟังแล้วก็เป็นเหตุให้ไม่ได้รับเงินตามกรมธรรม์ประกันภัยโควิดด้วยนะคะกรณีเมื่อทำประกันภัยแล้วเนี่ยแล้วก็เข้าไปในที่เสี่ยงหวังให้ติดเชื้อเพื่อที่จะเคลมประกันหรือว่าเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปเสี่ยงเพื่อที่จะรับเชื้อหวังเงินประกันภัยนะคะบริษัทเนี่ยเขาอาจจะอ้างเหตุได้นะไม่จ่ายสินไหมทดแทนได้เนื่องจากเป็นกรณีที่มีการ เจตนาแล้วก็จงใจใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตถ้าเกิดว่ามีหลักฐานนะคะแล้วถ้าเข้าข่ายเป็นการฉ้อฉลประกันภัยเนี่ยจะมีความผิดทางอาญาเลยนะคะมีโทษจำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 300,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับเลยถ้าเกิดว่าประชาชนท่านไหนนะคะพบพฤติกรรมดังกล่าวก็ขอให้รีบแจ้งสำนักงานคปภ.นะคะหรือว่าที่สายด่วน1186ไงติดโควิดและติดคุกด้วย
นะต้องระมัดระวังอ่ะละค่ะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็มีอีกหนึ่งเรื่องเนาะที่ช็อกวงการบันเทิงเช่นเดียวกันนะคะกับ
อ๋อ ค่ะ
ศิลปินแห่งชาติอย่างคุณไวยพจน์เพชรสุพรรณเนาะเสียชีวิตลงในวัย
ค่ะ
79 ปีนะคะ
ค่ะ
ท่านเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนักร้องเพลงลูกทุ่งปี 2540 เสียชีวิต นะด้วยอาการติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะโดยเมื่อวานนี้ทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเนี่ยก็ได้รับแจ้งนะคะจากทางครอบครัวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง กรมส่งเสริมวัฒนธรรมเนี่ยก็ถือว่าเป็นหน่วยงานที่ดำเนินการยกย่องเชิดชูเกียรติศิลปินแห่งชาติเผยแพร่และถ่ายทอดผลงานให้เป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชน
ค่ะ
ก็ได้ให้การช่วยเหลือต่างๆทั้งการมอบเงินช่วยเหลือเมื่อเสียชีวิตเพื่อร่วมการบำเพ็ญกุศลศพนะคะเงินช่วยเหลือค่าจัดทำหนังสือเพื่อเผยแพร่ผลงานเมื่อเสียชีวิตนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งสำหรับคุณไวยพจน์เพชรสุพรรณเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งชื่อดังแล้วก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นเจ้าพ่อเพลงแหล่นะคะ
อืมค่ะ
ไวยพจน์ลาบวชอะไรสักอย่างประมาณเนี้ยนะไม่ถนัดแนวนี้เหมือนกันไม่ได้ถนัดแนวนี้นะคะอย่างหรือเพลงที่ถ้าไม่ได้ออกแนวแหล่เนี่ยก็จะเป็นเพลงที่รู้จักกันอย่างเช่นหนุ่มนารอนางสารวันรำวง
คุณแม่ร้องได้ไหมคะกำลังจะหันไปถามว่าในขอสักท่อน ค่ะ อา
แตงเถาตาย
อ๋อแตงเถาใจนี่เคย
ฟังข่าวทิดแก้วใช่ไหมใส่กรอนหรือเปล่าสาวภูไทยนะคะ
ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถรอบตัวเลยสำหรับคุณไวยพจน์เพชรสุพรรณสามารถเล่นเพลงพื้นบ้านพื้นเมืองได้เพลงฉ่อยเพลงอีแซวเพลงเรือนะคะแล้วก็เพลงแหล่ถึงบอกว่าก็ได้รับยกย่องว่าเป็นราชาเพลงแหล่เลยนะคะ
อืม
นะก็ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยหลังจากที่ก่อนหน้านั้นเมื่อสักคืนวันที่8มกราคมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็สูญเสียนักร้องลูกทุ่งระดับตำนานอย่างคุณสอนเพชรสอนสุพรรณไปในวัย73ย่างเข้า74ในปีนี้เนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ
ก็เสียชีวิตไป
ค่ะ
จากภาวะช็อกจากการติดเชื้อไตวายแล้วก็เลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่พอก็ ไปทำพิธีอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีบ้านเกิดนะคะแน่นอนว่าศิลปินนักร้องลูกทุ่งดาราต่างๆที่เคยร่วมงานกับคุณสอนเพชรสอนสุพรรณก็เข้าไปแสดงความอาลัยเนอะแล้วก็ไปร่วมงานศพกันด้วยนะคะแล้วก็นี่ก็คุณไวยพจน์เพชรสุพรรณอีกหนึ่งท่านก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เราสูญเสียบุคคลสำคัญของวงการลูกทุ่งเหมือนกันเนาะ
อื ม ค่ะ ค่ะ วงการ ใช่ค่ะ
นะคะเพราะถือว่าทั้งสองท่านเนี่ยทั้งคุณสอนเพชรสอนสุพรรณและคุณไวยพจน์เพชรสุพรรณเนี่ยก็ถือว่ามีเพลงในระดับตำนานเยอะแยะมากมายแล้วก็เป็นเพลงรุ่นครู
ที่ติดหู ใช
แล้วก็เป็นเพ่ลงที่นักร้องลูกทุ่งสมัยใหม่นะถ้าเป็นนักร้องแบบในวงการประกวดอะไรเงี้ยก็จะนำเพลงของครูต่างๆเหล่านี้นะคะ
ใช่ค่ะ
มาใช้ในการประกวดด้วยจากนี้ไปก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นตำนานเป็นความทรงจำนะคะของพวกเราทุกๆคนนะคะก็เชื่อว่าหลายท่านเกิดทันแต่เด็กรุ่นใหม่ๆอาจจะเกิดไม่ทันมาไม่ทันนะคะ
ค่ะ เกิดไม่ทัน แต่ว่าก็คือจะได้ยินตาม เวลาคุณพ่อคุณแม่เปิดฟังอย่างเงี้ยเราก็จะรู้ว่าอ๋อเพลงนี้ของใครของท่านไหนก็มันก็จะติดอยู่ในหูของเราเนี่ยแหละค่ะ
นั่นแหละนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องการสูญเสียของวงการบันเทิงติดๆกันเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มาดูอีกเรื่องนึงเรื่องการไปทำงานนะคะกระทรวงแรงงานตอนนี้ออกมาเตือนคนไทยที่หางานทำในต่างประเทศแล้วนะคะว่าอย่าไปหลงเชื่อพวกโฆษณาจัดหางานเกินจริงว่าจะได้ไอ้นู่นได้ไอ้นี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ได้เงินเยอะอา
ในสื่อออนไลน์เนี่ยยิ่งตัวดีเลยซึ่งคุณไพโรจน์โชติกเสถียรเนี่ยนะคะอธิบดีกรมการจัดหางานก็ย้ำเตือนคนหางานที่ต้องการเดินทางไปทำงานต่างประเทศให้ตรวจสอบข้อมูลตำแหน่งงานลักษณะงานตลอดจนประเทศที่จะไปทำเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จากเจ้าหน้าที่ของกรมการจัดหางานคือกรมการจัดหางานเนี่ยมีหน้าที่ในการที่จะส่ง แรงงาน
ไปอยู่แล้ว
ในประเทศไทยไปต่างประเทศอยู่แล้วมีการทำ
อืม
MOU กันนะคะมีการส่งกันไปกันอยู่เป็นประจำกันอยู่แล้ว
ค่ะ ใช
เพราะในหลายประเทศเนี่ยเขาต้องการแรงงานไทยเพราะเขาบอกว่าแรงงานไทยเนี่ยมีความอดทนขยัน
่ ใช่ แล้วก็เขาเรียกอะไรประณีตด้วยนะมีความละเอียด
ใช่ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ยินดีที่จะรับแรงงานไทยอยู่แล้วแต่ทีนี้เนี่ยก่อนที่จะตัดสินใจเดินทางไปทำงานในต่างประเทศท่านดูหน่อยนายหน้าที่มาคุยกับท่านเป็นใครอย่างไรนะคะมันจะมีบริษัทจัดหางานที่ได้รับการอนุญาต
ค่ะ อืม
อย่างถูกต้องตามกฎหมายอันนั้นท่านไปได้แต่ไอ้บริษัทจัดหางานผีทั้งหลาย
ค่ะ เออ
นะคะที่ไม่ใช่ของแท้ของจริงเนี่ย
ค่ะ
ที่มาหลอกลวงท่านเนี่ยอันเนี้ยท่านต้องระวังและท่านต้องเช็คให้ดีทางที่ดีท่านโทร่มาหากรมการจัดหางานเลยถามว่าไอ้บริษัทเนี้ยมันมีจริงไหมและวิธีการไปทำงานแบบเนี้ยมันมีจริงไหมนะคะเพราะนายหน้าเถื่อนมันมีเยอะมากผ่านเพจ Facebook เดี๋ยวนี้คนเราอยู่ในโลกออนไลน์เยอะไงก็เชื่อ
ค่ะ ใช อืม ค่ะ ใช่ จริงใช่ค่ะ
นะคะพอเชื่อเสร็จปุ๊บก็มีการแอบอ้างเรียกเก็บเงินค่าลงทะเบียนค่าดำเนินการเสร็จแล้วปิดเพจนี้ไปเลย
อืม ใช่
งานก็ไม่ได้เงินก็เสียด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีพฤติกรรมหลอกให้ใช้วีซ่าท่องเที่ยวเข้าไปอย่างผิดกฎหมายเพื่อลักลอบเข้าทำงาน
อืม
ท่านมีความผิดด้วยนะท่านเข้าไปอ่ะถ้าทำแบบนี้นะคะ
จริงมันเข้าไปแบบไม่ถูกต้องนะคะ
ได้ไม่คุ้มเสียเช่นเดียวกันสุดท้ายไม่ได้งานตามที่โฆษณาไว้ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอีกด้วยนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
เตือนนะถ้าคนที่กำลังหางานให้เข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ
ค่ะ
www.doe.go.th หรือกรมการจัดหางานเข้าไปหาได้เลยนะคะถ้าท่านไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยท่านจะได้รับการคุ้มครองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เข้าไปมีถ้าจะไปนะมี5วิธีที่จะไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายคือกรมการจัดงานหางานเป็นผู้ส่ง
อืม
บริษัทจัดหางานที่ถูกต้องตามกฎหมายเป็นผู้ส่ง
ค่ะ
นายจ้างในประเทศไทยพาลูกจ้างไปทำงานในต่างประเทศ
อืม
นายจ้างในประเทศไทยส่งลูกจ้างไปฝึกงานในต่างประเทศและคนหางานแจ้งการเดินทางไปทำงานต่างประเทศด้วยตัวเองซึ่งถ้าต้องเดินทางไปทำงานต่างประเทศเนี่ยสามารถขอรับคำปรึกษาได้จากสำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดและของกรุงเทพมหานครด้วย
ค่ะ ค่ะก็จะปลอดภัยที่สุดนะคะเอาล่ะค่ะ
นะคะ ใช่แล้วฝากกันไว้ด้วยค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับบันทึกสถานการณ์นะคะดิฉันกันดานัทภาธรเสมนุกูลค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะดิฉันสันพรปัญญาดิลกค่ะ
ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ